สวัสดีครับเพื่อนๆนักชิมทุกท่านนะครับ เจอกับผมเช่นเคยครับเฮียซ้งจากภัตตาคารเล่งหงษ์พระรามสองและสุขุมวิทสองร้าน original มีเพียงสองสาขาเท่านั้น ไม่มีสาขาอื่นที่ไหน วันนี้ผมจะมารีวิวนี่นะครับ กับ สิ่งหนึ่งที่เล่งหงตอนนี้กำลังทำอยู่ แล้วก็ขายดิบขายดีมากกับการจัดโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ กับเล่งหงออนไลน์ครับ เล่งหงออนไลน์นี่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยนะครับคุณสามารถสั่งอาหารของอร่อยของเล่งหงได้ทางออนไลน์นะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ และก็เป็นราคาที่เราจัดโปรแบบ ถูกมากอ่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แล้ววันนี้จะมาแนะนำหนึ่งเมนูที่ขายดิบขายดี แล้วก็ทุกคนซื้อไปแล้วอุดหนุนไปแล้วบอกว่าทำไมมันอร่อยอย่างนี้เฮียครับทำไมราคามันถูกอย่างนี้และอร่อยอย่างนี้ ก็บอกแล้วไงฮะเล่งหงเรา ส่งความอร่อยถึงบ้านคุณด้วยใจไง ส่งความอร่อยของเล่งหง ด้วยใจของเราทำให้พวกคุณเนี่ยเพื่อนๆที่เรารักชอบกันอยู่ หรือคนที่เป็นลูกค้าเล่งหง หรือใครที่ไม่เคยเป็นเล่งลูกค้าเล่งหงก็รู้จักเล่งหงไง คุณจะได้รู้ว่าความพิเศษของเมนูนี้คืออะไรนี่ครับ วันนี้แนะนำเมนูนี้เลย ข้าวหน้าไก่เล่งหงนะครับ ข้าวหน้าไก่เล่งหง ซื้อหนึ่ง แถมหนึ่งนะครับ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าเมนูนี้ถ้าทานอยู่ที่ร้านเรา นะครับหนึ่งจาน à la carte กินคนเดียวอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ตอนนี้ คุณซื้อเราหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ได้ไปเลยสองชุด นั่นก็คือชุดหนึ่งเหลือแค่ หกสิบบาทเท่านั้นเอง นี่ครับมีอะไรบ้าง หน้าไก่หนึ่งถุง ข้าวสวย นะครับ แล้วก็มีพริกนะครับองค์ประกอบของเขาอยู่ในนี้ครบถ้วน เดี๋ยวเราไปเทใส่จานแล้วมาดูว่าน่ากินขนาดไหนกันครับ มาแล้วครับ นี่ครับ เมนูข้าวหน้าไก่เล่งหง เป็นยังไงบ้างครับ เพื่อนๆ ความเป็นพิความเป็นพิเศษของเมนูนี้นั่นก็คือ ผมเนี่ยกับทางครอบครัวเนี่ยนะลูกๆเนี่ยไปค้นหาเอา เมนูเก่าๆที่สมัยก่อนเนี่ยที่เขาอยู่เล่งหงอยู่ที่ถนนสีลมเมื่อประมาณห้าสิบแปดปีที่แล้ว ในเมนูเนี่ยมีขายข้าวหน้าไก่ เราก็ไปเอาสูตรเก่าๆของเขาเนี่ยมาแกะมาพัฒนาดูว่าเอ๊ะข้าวหน้าไก่สมัยโบราณเมื่อห้าสิบแปดปีที่แล้ว เขาทำกันยังไงแล้วเราก็คิดค้นอยู่ประมาณสองปีนะครับจนทุกวันนี้เราบอกเลยว่าทีเด็ดของเขาคือน้ำราดตัวนี้ฮะเพื่อนๆเราใช้ การสกัดเอานะครับซอสตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย ให้สามารถมาทำเป็นเมนูข้าวหน้าไก่ ที่อร่อยอร่อยมาก แล้วเป็นเมนูหนึ่งที่เราภูมิใจนำเสนอ เพราะว่าเรานำเอาของเก่าเนี่ยมาพัฒนาใหม่ ห้าสิบแปด ปีกับความเก่าแก่ความเป็นมืออาชีพของครอบครัวเล่งหงของผมเนี่ย เรานำเอาเมนูเก่าๆมานำเสนอพวกคุณ ปกติเนี่ยขายอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท อาราคาร์ทที่ร้านเราก็ขายดีมากนะครับ แต่ตอนนี้บอกเลยว่าเล่งหงออนไลน์ เล่งหงออนไลน์ครับ ออนไลน์ออนไลน์ เราจัดโปรให้คุณซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ร้อยยี่สิบบาทได้ หนึ่ง สอง ก็คือหนึ่งแถมหนึ่งตกเหลือที่หนึ่งจานหนึ่งแบบเนี้ย หกสิบบาทเท่านั้นเอง แหมคุณไม่ลองผมก็ไม่รู้จะว่ายังไง แต่ผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณลองสักครั้งกับเล่งหงออนไลน์ กับเล่งหงพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสอง original ไม่มีสาขาอื่น ลองสั่งมากินสักครั้ง แล้วคุณจะบอกว่า ว้าว โอ้ยมันสุดยอดมากจอร์จสุดยอดมากเฮียซ้งทำไมเฮียซ้งอันนี้คิดได้ยังไง คิดได้ครับ เพราะว่าเราทำด้วยใจ เราส่งความอร่อย ไปถึงบ้านคุณด้วยใจครับ อยากให้ชิม บอกเลยเมนูนี้ต้องสั่งไปชิมให้ได้ ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย สั่งเลยนะครับ ทาง ไลน์ แอดของเรา แอด แอดนำหน้าแล้วก็เล่งหงนะครับ หรือโทรไปสั่งที่พระรามสองก็ได้ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง หก ห้าพัน ที่สุขุมวิทหกสิบสอง ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า ห้า ร้านเราเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้านะครับ ออนไลน์ของเรา สิบโมงเช้า แล้วก็ถึง สองทุ่มเท่านั้นเองนะครับ ต้อง สองทุ่มนี้ต้องออเดอร์ก่อนล่วงหน้านะนิดหนึ่งนะครับ เอาละครับวันนี้แนะนำเมนูนี้ข้าวหน้าไก่เล่งหง ยั่วๆเลย สั่งมารัวๆเลยนะจ๊ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจำง่ายๆ ต้องมีโลโก้เรา ต้องมีเฮียซ้งตีตายนะ นี่คือเอกลักษณ์แล้วก็สิ่งที่พ่อลูกเล่งหงจัดให้แฟนคลับของเราด้วยใจ สั่งเลยครับผม วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ